ยินดีต้อนรับกลับสู่ AKD Auto ช่องของคุณสำหรับรีวิวรถยนต์เชิงลึกและอัปเดตยานยนต์ล่าสุด วันนี้เรามีสิ่งพิเศษมาให้คุณ Mahindra Scorpio สองพันยี่สิบห้า สีเขียวทะเลที่สวยงามสะดุดตาหากคุณเป็นแฟนของ SUV สุดแกร่งที่ผสมผสานระหว่างพลัง สไตล์และความอเนกประสงค์ได้อย่างลงตัว คุณจะต้องชื่นชอบทุกสิ่งที่รถยนต์อันเป็นเอกลักษณ์คันนี้มอบให้ สองพันยี่สิบห้า Scorpio ได้รับการออกแบบใหม่เพื่อตอบสนองความต้องการของคนรุ่นใหม่ ในขณะที่ยังคงความสามารถในการลุยทุกเส้นทางและภาพลักษณ์อันทรงพลังไว้ได้อย่างครบถ้วน มาเจาะลึกกันเลยว่าทำไมรถคันนี้ถึงเป็นตัวเลือกที่โดดเด่น เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก Mahindra Scorpio สองพันยี่สิบห้า สีเขียวทะเลสะดุดตาตั้งแต่แรกเห็นสีเขียวทะเลที่โดดเด่นนี้เป็นการผสมผสานระหว่างความหรูหราและความดุดันได้อย่างลงตัว มอบภาพลักษณ์ที่แตกต่างจากสีดำ ขาวและเทาที่พบเห็นได้ทั่วไปสีสันนี้ช่วยเสริมเส้นสายโค้งเว้าและดีไซน์ที่แข็งแกร่งของตัวรถได้เป็นอย่างดี ช่วยสะท้อนแสงได้อย่างสวยงามเผยให้เห็นถึงความบึกบึนและสไตล์สปอร์ตที่เป็นเอกลักษณ์ของ Scorpio สีเขียวทะเลนี้จึงไม่ได้เป็นแค่สี แต่เป็นการแสดงออกถึงความมั่นใจและเอกลักษณ์ที่โดดเด่น ด้านหน้าของ Scorpio สร้างความประทับใจได้ทันทีด้วยดีไซน์ที่ดุดันและสง่างาม กระจังหน้าขนาดใหญ่สีดำเงาพร้อมแถบโครเมียมตามสไตล์ Mahindra ผสานเข้ากับไฟหน้าเลดทรงเหลี่ยมอันดุดันที่มาพร้อมไฟ ดี อาร์ แอล ในตัวช่วยให้ Scorpio ดูทรงพลังและน่าเกรงขามฝากระโปรงหน้าที่มีเส้นสายคมชัดช่วยเพิ่มความสปอร์ต ในขณะที่กันชนหน้าทรงแกร่งพร้อมแผ่นกันกระแทกและไฟตัดหมอก ช่วยเสริมภาพลักษณ์ของรถที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง ด้านข้างของ Scorpio ยังคงความโดดเด่นด้วยการออกแบบที่ลงตัว ระยะห่างจากพื้นสูงซุ้มล้อขนาดใหญ่และล้ออัลลอยสุดเท่แสดงถึงความพร้อมสำหรับการลุยเส้นทางวิบาก มือจับประตูและขอบหน้าต่างสีเดียวกับตัวรถ พร้อมด้วยแถบโครเมียมเสริมลุคหรู เส้นสายตัวถังที่ชัดเจนช่วยเสริมรูปลักษณ์แข็งแกร่ง สีเขียวทะเลทำให้เส้นสายเหล่านี้ดูเด่นชัดขึ้น ช่วยให้รถดูมีมิติและพลังจากทุกมุมมอง ที่ด้านหลังของ Scorpio มาพร้อมไฟท้ายเลดทรงตั้งซ้อนกันแบบเฉพาะตัวดูโฉบเฉี่ยวและทันสมัยกระจกหลังทรงเหลี่ยมพร้อมสปอยเลอร์หลังและไฟเบรกดวงที่สามเสริมลุคสปอร์ต กันชนหลังทรงแข็งแกร่งพร้อมแถบสีเงินช่วยเพิ่มความบึกบืน ขณะที่โลโก้ Mahindra และสัญลักษณ์ Scorpio บนพื้นสีเขียวทะเลดูโดดเด่นและหรูหรา เมื่อเข้าสู่ห้องโดยสารของ Scorpio สองพันยี่สิบห้า คุณจะพบกับความหรูหราที่ผสานกับความทนทานได้อย่างลงตัวการออกแบบภายในให้ความรู้สึกหรูหราและทันสมัยด้วยวัสดุคุณภาพสูงและงานประกอบที่ประณีต แผงคอนโซลหน้าออกแบบมาอย่างสวยงามพร้อมวัสดุสัมผัสนุ่ม ขอบโครเมียมและการตัดเย็บที่พิถีพิถันสีเขียวทะเลถูกนำมาใช้เป็นดีเทลเล็กๆเพื่อเชื่อมโยงกับดีไซน์ภายนอกอย่างกลมกลืน เบาะนั่งหุ้มหนังคุณภาพสูงพร้อมการตัดเย็บแบบพิเศษให้ความสบายและการรองรับที่ดี ไม่ว่าจะเป็นผู้ขับหรือผู้โดยสาร ที่นั่งแถวที่สองกว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้อย่างสบายและที่นั่งแถวที่สามสามารถพับเก็บได้ เพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งานไม่ว่าจะบรรทุกผู้โดยสารหรือสัมภาระ Scorpio คือคำตอบสำหรับครอบครัวนักเดินทางและผู้ที่ต้องการ SUV ที่ครบเครื่อง ด้านเทคโนโลยี Mahindra Scorpio สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่แบบ เอช ดี ที่มาพร้อมระบบ Infotainment Uconnect รุ่นใหม่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ช่วยให้คุณเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนสั่งงานด้วยเสียงและใช้งานแอปพลิเคชันได้อย่างสะดวก เสียงจากระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูงคมชัด ทำให้ทุกการเดินทางสนุกสนาน Scorpio สองพันยี่สิบห้า ยังมีหน้าจอดิจิทัลแสดงข้อมูลสำคัญต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความเร็วระดับน้ำมันหรือข้อมูลการขับขี่แบบออฟโรดมาพร้อมปุ่มควบคุมบนพวงมาลัยให้เข้าถึงฟังก์ชันสำคัญได้ง่ายโดยไม่ต้องละมือจากพวงมาลัย ขุมพลังของ Scorpio สองพันยี่สิบห้า ไม่ทำให้ผิดหวังด้วยเครื่องยนต์ดีเซลประสิทธิภาพสูง ส่งมอบแรงบิดมหาศาลเหมาะสำหรับลากจูงบรรทุกของหนักหรือปีนป่ายเส้นทางวิบากระบบขับเคลื่อนสี่ล้ออันทรงพลังช่วยให้การขับขี่บนทางวิบากมั่นใจและปลอดภัย ในด้านความปลอดภัย Scorpio สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่ง เอ บี เอส อี บี ดี ระบบควบคุมเสถียรภาพ ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และระบบควบคุมการลงทางลาดชันเสริมด้วยโครงสร้างที่แข็งแกร่งเพื่อการป้องกันขั้นสูงสุด สรุปแล้ว Mahindra Scorpio สองพันยี่สิบห้า สีเขียวทะเลคันนี้เป็น SUV ที่สมบูรณ์แบบผสมผสานดีไซน์ที่สวยงามสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมเทคโนโลยีล้ำสมัย และความปลอดภัยไว้ได้อย่างลงตัว เหมาะสำหรับการเดินทางในเมืองและการผจญภัยทุกเส้นทาง แล้วคุณล่ะคิดยังไงกับ Mahindra Scorpio สองพันยี่สิบห้า สีเขียวทะเลคันนี้ เป็นรถที่ตอบโจทย์สไตล์และความต้องการของคุณหรือเปล่า คอมเมนต์บอกเราได้เลย อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตาม AKD Auto เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ยานยนต์เด็ดๆ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป